สวัสดีครับบ่าวเหนือสาวอีสานพากินพาเที่ยวครับ มาเด้อครับ วันนี้กินอาหารเกาหลี สูตรฝีมือคนไทยเลย มันแม่นสูตรของคนเกา ก็สูตรเกาหลีแต่ฝีมือคนไทยเลยเนาะ เพราะว่าเฒ่าแก่เพิ่นจดมันบอกเราดิ
ก็อาจจะว่าแม่นเกาหลี100%สูตรนะ อันนี้เถ้าแก่เขาบอกมาคร่าวๆ
โทรเฒ่าแก่บอกมาคร่าวๆครับ มาเด้อครับ มากินพร้อมบ่าวเหนือเด้อ กินเลย หิว นี่ครับ แต่น้ำมันเป็นน้ำต้มปลาเนาะ เข้ากันดีดี
น้ำต้มปลาเย็นๆ ส้มๆ หวานๆ
ออกส้มๆ หวานๆเหมือนเป๊ะ
ขนมเส้นเหนียวนี่ดีนะ
ขนมเส้นเขาเหนียวเหนียว อร่อย ไม่อร่อย อร่อย อร่อยเว้ย ถ้าสาวอีสานทำอ่ะ อร่อยนะ
ที่จริงอยู่ในร้านเขา บางคนเขาก็ใช้โกชูจังพร้อม แล้วก็ใช้กระเทียมปั่นกับพริกไทยปั่นนำกัน แต่มื้อนี้เฮาไปเฮ็ดมันบ่ทันได้เป็นอันนั้นอีก เขาเฮ็ดอีกสูตรหนึ่งเนาะ
เดี๋ยวลองใส่ดูก่อนเนาะ
อันนี้ อย่างแซ่บ อุ้ย
โอ้ย ขอนะ
<laughs> ไม่ใช่ส่วนนะ
อร่อย ที่แรกไปกินของเขา เขานึกว่าอย่างเขาต้มน้ำซุป ต้มน้ำเหมือนน้ำก๋วยเตี๋ยวเลยเนาะ แต่เอาน้ำส้มมาใส่ น้ำตาลมาใส่ แต่มันบ่แม่นเนาะ
มันแม่น
เฒ่าแก่มาบอกว่าใส่ปลาร้า หรือใส่ปลาแห้ง
ถ้าบ่มีปลาแห้งกับกุ้งแห้ง ปลาหมึกแห้ง อันหยังก็ได้ที่ตากแห้งอะนะเนาะ คือแต่บ่แม่นเนื้อหมูเนื้อไก่เด้ บ่แม่นกระดูกหมูกระดูกไก่กระดูกงัว คือใส่ปลา
ใครบอกเขากินเลยเนาะ
เออ
บ่าวเหนือรับรอง
บ้านเขาบ่ค่อยมีของหวานคือบ้านเฮาเด้เนาะไอ้เนาะ
เปิ้นบอกเลย ถ้าไปเปิดร้าน ถ่ายรูปขายอยู่หน้าร้านในตัวเมือง คนเฒ่าคนแก่เปิ้นว่าไว้กินได้นี่
<laughs> บ้านเฮาเนี่ย บ่กินแล้ว
เนาะ แต่ว่าขนมจีนก็บ่เป็นขนมจีน น้ำขนมจีนเลยก็บ่แม่น ก๋วยเตี๋ยวเลยก็บ่มี <laughs> บ่แม่น แต่ถ้าไปกินร้านเขานี่ เส้นนี่แต่ร้านจะเหมือเลย
บ่คือกัน
บางร้านก็เอาแบบวุ้นก็มีเนาะ แบบเส้นวุ้น เส้นดำๆ นั่นก็มี ด้วย
เดี๋ยวมื้อลุนเฮาเฮ็ดน้ำเต้าหู้พร้อม โคงกุกซู
ด้วย อันนี้หรือเขาไปกินมื้อนั้นเขาใส่เนื้อวัวดิบพร้อมนะ
เออ บิบิมบับเพิ่นใส่เนื้อวัวดิบ
อ๋อ บิบิมุน บิบิมุน แนงมยอนนั่นบ่ เนาะ มื้อนั้นเขาไปกินก็มีแล้วเนาะ แต่แนงมยอนนี่เป็นประเภทแบบนี้ละ
มันเป็นน้ำเย็น น้ำซุปเย็นซื่อๆ มันแม่นน้ำแข็ง
แต่บิบิมุนแนงมยอน ก็คล้ายๆ แบบนี้ แต่ใส่ยอดใบงา ยอดงาเนาะ ก็แต่เนื้อวัวหั่นดิบๆ
ก็แล้วแต่ร้านอีกละ
แล้วแต่ร้าน
บางร้านก็มีแต่ใบงาซื่อๆ บ่มีเนื้อ
พี่ๆ เขาไม่เห็นเรากินแบบนี้ ต้องมีคนคอมเมนต์เข้ามาว่า
บ่อิ่มข้าวดอก
<laughs> หรือว่าอร่อยบ่เนี่ย ผมว่าต้องคนพี่ๆ ดูในคลิปผมนี่ ต้องสงสัยเลยว่ามันจะอร่อยหรือว่าแซ่บบ่เนาะ
ภาษาเกาหลีวันละคำ
นี่ เอานี่ก่ะ ไข่ก่ะ เออ นี่ ไข่นะครับ เครัน นี่นะ ไข่เครัน
ภาษาเกาหลี
ภาษาเกาหลีวันละคำครับ แต่คลิปก่อนหน้านี้ลืมบอก จริงๆ เนี่ย เกาหลีกินอาหารที่มีประโยชน์เนาะ
มันจะผักเนาะ
ผมสังเกตพอดูว่า
ถึงงา ถึงน้ำมันงา
เนื้อวัวนี่ส่วนน้อยเขาจะมากินใส่แกงจิ้นแกงอย่าง เขาจะไปกินแต่เนื้อย่าง เนาะ ถ้าเป็นอาหารทั่วไปนั่นเขาก็มีแค่นี้อย่างนี้เนาะ บ่มีเนื้อมีหยังเลยนะ กินแต่ผัก กินแต่นี่แหละ น้ำส้มก็กินเพื่อให้ระบายออกเลยเนาะ แต่นี่เขามาใส่เนื้อหมูเอง ผมบอกผมถูกเลย บ้านเฮาผม
บอกว่าถูกแซ่บหรือไม่แซ่บ
ครับ น้ำนี่บ้านเฮานี่ผมบอกบ่ถูกมันเป็นน้ำมัน
บ้านเราใช้เป็นน้ำ ไม่เหรอ
ขอโทษยกสดเพราะว่าต้องกินให้พี่ดูอ่ะกินอาหารเกาหลีเขาไปยกแบบเนี้ยร้านก็ยกแบบเนี้ยนี่เนาะ
ร้านเขาไปว่านั่นกับแกเขามันมีซ้อนให้
เหลียวไปละซ้ายไปขวาเขาก็ยกกันพูด <laughs> ดูเส้นกับพูดภาพมันน่ะ อร่อย ผ่าน ฝีมือสาวๆนี่สุดยอด
แล้วพี่มันก็ว่า
ว่าอย่างนี้
อันอย่างที่บ่แซ่บเป้าเหนือ
จะใส่นี่ไปกับกลุ่มอร่อย บ่ลองใส่พอ จะได้บอก
ไม่ได้อ่ะ
บ่าวเหนือจะได้บอกว่า เกือบจะไทยเฮาคนมันอยากลองเนาะ ลองใส่ไปหน่อยนึง ว่ามันจะอร่อยบ่ ที่จริงโกชูจังนี่มันก็อร่อยอยู่แล้วเนาะสาวอีสานเนาะ
ใช้ได้ทุกอย่าง
ลองใส่ไปดู
ที่จริงถ้าพูดน้ำร้านเพิ่นก็มีตั้งไว้ให้เด้ผู้ใดอยากใส่ก็ใส่แต่ถ้าส่วนหลายที่ใส่โกชูจังเขาสิกินแห้งเนาะเขาสั่งแห้ง
นี่ เขาสั่งแห้งยาเท่าแก้วกินมื้อนั้น ชิมก่อนผัดมือ
มันก็แซ่บแหละ เขาสิคลุกไว้แล้วพร้อมเส้นบ่ถ้าใส่โกชูจังน่ะ
มันก็จะหอมพริก ว่าพริกโกจังมันแบบเผ็ด
มันหมักมาแล้ว
ก็อร่อยอีกแบบนึง อร่อย จริง (แนง มยอน)เนี่ย ที่บ่าวเหนือเคยได้มาเอามากินนี่นะ เขาว่ากินแอมย่างเนื้อ
น้ำกินเนื้อย่างแล้วนะเขาแถมฟรีอ่ะ
เนื้อย่าง เขาจะมาแถม เพราะว่ามันเย็น เวลาขีบกินเนื้อย่างเขาฮ้อนนี่เขาว่ากินหน้าฮ้อน ฮ้อนในร้านเกาหลีมันจะเป็นกระจกอะเนาะ เขาก็ กินเนื้อหมูไปเนื้อวัวไปแค่คำหนึ่ง ก็คีบนะครับคีบโอนเส้นคำนี้แหละเอาใส่ปากคำหนึ่งมันจะเย็นๆ อร่อยหอมพริก เสียดายพริกวางขอโทษนะครับ บ่าวเหนือคิดว่ามันอยู่ท้องหรอก
เพราะไกลรอบดึก ทั้งหนาวเมื่อคืนนี่เย็นๆก็แซ่บแซ่บ มันเป็นสีหนาวที่ไปเซ็นน้ำหรือวะเนี่ย เซ็นน้ำได้แล้ววะเนี่ย อาบน้ำแต่เมื่อเช้านี้แล้วเลย
เอาเปิดอาบสองรอบแล้ว
ไปช้างแล้วนี่อาบรอบเดียว
เออ
เออ
สาวๆเนี่ย แล้วกัดขนมจีนกัดผักเข้าไป พอกัดใส่เหมือนกับซุปสาลี่ มีรสชาติหวานด้วยเนาะ เหมือนกับเขากินผลไม้ ผลไม้แช่อิ่มเลยเนาะ
ประมาณนี้แหละ
เนาะ อยากฮู้ว่าประเทศไทยเฮา ก๋วยเตี๋ยวเย็นเกาหลีนี่ ร้านอาหารเกาหลีประเทศไทยนี่ถ้วยกี่บาทเนาะ ถ้าใครเคยไปกินช่วยบอกราคาให้บ่าวเหนือหน่อยเด้อเนาะ
แพงนะ มันเป็นหยังดอก ถ้ามันแซ่บนี่ มันสิบ่แซ่บคือบ่ ถ้าร้านบ้านเฮานะ
อ๋อ
มันคือสิบ่แซ่บคือเฮาเฮ็ดเองเนาะ เฮาไปกินในร้าน บางร้านก็แซ่บ บางร้านก็บ่แซ่บ
อร่อย น้ำซุปอร่อยเลย น้ำซุปอร่อยดิ กัดใส่พริกมันก็ พริกสดหั่นนี่
เม็ดนะ
เม็ดไปกินเผ็ด เผ็ดปิ๊บๆ เลย ไปกัดใส่เม็ดงา หอมใบงา อยู่เกาหลี โรงงานใหญ่ก็ช่าง ถ้ามีชิกตังบ่มีนะครับ เมนูนี่
มันเฮ็ดยาก
มันทำยาก ชิกตังจะบ่มีเลย กิมแกงกิมจินี่มีอยู่
มันเสียเวลาเอาน้ำซุปไปแช่ตู้เย็นอีก ผัวอ้ายว่าบ่ล่ะ
แล้วคนงานมีเป็นร้อยเนาะ เพิ่นทำบ่ไหว
เคี่ยวตับ
อร่อย ครับ เอา โอ้ อร่อย ผ่าน เมนูนี้ผ่าน มันต้องไปซื้อกินเลย แม่นบ่ ต้องไปซื้อกิน เอากินเท่านี้อิ่มแล้ว เอาไปซื้อร้านอีก เอาไปซื้อร้าน 7,000 7,000 อยู่มุมเดียว
หน่อยเดียว
หน่อยเดียว
ไอ้อีหยัง
ของผมนี่สามถ้วยวันนี้
<laughs> แม่นอยู่ดอก เออ
แล้วของผมนี่กินซ้ำนี่ก็สามถ้วยเขาก็ สามเจ็ด
แล้วก็ผักหยังให้ใส่สามต้นน้อยๆ
สามเจ็ด 21 21,000 แหละ ถ้วยนี้ถ้าเป็นเงินบ้านเฮาก็เกือบ 700 บาทไทยครับ สามถ้วยน่ะ นี่ผมซื้อมา ไปซื้อวัตถุดิบมาก็บ่ถึง 20,000 ซ้ำ ผมซื้อมาสาหร่ายเขาก็ซื้อมาไว้ตั้งหลายแม่นบ่ ไอ้
สาหร่ายบ้านเฮาก็ซื้อห่อละ 5 บาท 10 บาท ขนมเด็กน้อยนั่นก็ได้
ผมไปซื้อมาแล้วก็สาลี่ลูกละ 1,000 นะครับ เขาก็ไปซื้อมาที่หมดอีกก็ผักกาดแช่อิ่ม เขาก็เหลืออีกไว้ทำอย่างอื่นอีกเนี่ยครับ วันนั้นผมซื้อมาหมดยังถึง 20,000 เนี่ย กินสองคนยังเหลืออีกครับ
ยังเหลืออีก ขนมเส้นก็เหลือถุงไง
เนาะ แนะนำคนอยู่เกาหลีหรือคนอยู่ประเทศไทยก็ลองทำกินดูนะครับ ครับผม วันนี้นี่ภาษาเกาหลีเว้ย เนี่ย เยี่ยมดี <laughs> ภาษาเกาหลีวันละคำก็ได้ไปแล้วเนาะ ติดตามคลิปหน้าครับ ครับผม ขอให้พี่มีความสุขในการดูคลิปบ่าวเหนือเนาะ แล้วบ่าวเหนือก็เผยแพร่ความสุขให้พี่แบบนี้แล้วเนาะ ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามาคอมเมนต์และเข้ามาดูคลิป ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับ